นะ พระเจ้าบอกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็น ผู้ถือศีลห้า จะไปดูก็ได้ไม่ผิดอะไรไม่ได้เบียดเบียนใคร แต่มันเสียเวลา เรามาฝึกตนเอาเวลาที่จะไปดูไปเล่นไปกินหรือไปตกแต่งเนี่ยมาฝึกตน เรามา ถือศีลแปด เอาเวลาที่จะไป ไปดูไปเล่นเหล่านั้นมาฝึกตัวเองมาดูใจตัวเอง มาพัฒนาจิตใจ ที่เคยขาดสติฝึกสติให้เกิดขึ้น จิตใจไม่เคยนิ่งเลยลองทำมันนิ่งๆได้ไหม นิ่งไม่ได้ก็รู้ทันที่มันเคลื่อนไหวได้ไหม จิตใจตั้งมั่นเคยมีไหม เคยเห็นจิตใจมันไหลไหมเคยไหม เคยเห็นมันไหลไปไหม เคยจิตเคยเห็นจิตใจมันทำงานเองไหม อยู่ๆมันก็คิดขึ้นมามีไหม ดูละครเสร็จแล้วเนี่ยภาพมัน มันฉายซ้ำมันรีเพลย์มีไหม ภาพนั้น หรือคำพูดไดอะล็อกอันนั้นมันผุดมาใหม่ ฉากนี้ซีนนี้ผุดขึ้นมาใหม่มีไหม ดูละครแล้วมันนั่งสมาธิเลยเนี่ยชัดเจอจะชัดเจนเลยนะ ใครเคยทำบ้าง <laughs> มันจะมาหลอน <laughs> มาหลอนมาหลอนใจมันคือฉายซ้ำทำงานเอง เราต้องการจะพุทโธนะเราต้องการจะดูลมหายใจนะ ดูได้พุทยังไม่ทันโทเลยมาแล้ว หรือพุทโธไปทีนึงเดี๋ยวมาอีกแล้ว ไม่ต้องลองมากไม่ต้องลองมากไม่ต้องลองบ่อยนะ ไม่ต้องลองในการที่จะดูหนังแล้วก็มามานั่งสมาธิ ควรให้เห็นว่าโทษของการที่ส่งจิตออกไปมันไหล ไหลไปเนี่ยใจมันจำ ไหลไปจำ ใจเราถูกมันคลอง <laughs> ใจเราเนี่ยนะถูกมันคลองไปแล้ว ใจเนี่ย เป็นของแปลก จะว่าแปลกหรือเปล่า มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จากอยู่ๆที่เป็นกุศลเนี่ยนะ กุศลแป๊บหนึ่งเนี่ยนะพลิกเป็นอกุศล แล้วพลิกแบบ อันนี้อย่างนี้เขาเรียกหน้ามือหรือหลังมือ หน้ามือพลิกปุ๊บเป็นหลังมือ พลิกเลยมันไม่มีมาอย่างนี้ ไม่มีมาอย่างนี้นะ จะเป็นกุศลก็เป็นเลยเป็นอกุศลก็เป็นเลย เวลามันพลิกนะ ยากที่จะอยู่ๆเป็นอัพยากฤตเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอก เป็น พลิกอย่างนี้นะ สมมุตินี่เป็นกุศลอันนี้เป็นอกุศลนะ มันจะเป็นอย่างนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็อย่างนี้แช่นาน <laughs> เป็นไหม แล้วเดี๋ยวปุ๊บอืม อย่างเงี้ยเป็นงี้ไหม แป๊บเดียว เป็นกุศลก็เป็น เป็นทั้งดวง ไม่ใช่กุศลครึ่งซีก แบ่งมาครึ่งหนึ่งแล้วอกุศลครึ่งหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้น เป็นกุศลก็เป็นกุศลจริงๆมีสติก็มีสติจริงๆแต่แวบหนึ่ง ไปละ แล้วพอเป็นอกุศลก็เป็นอกุศลจริงๆทั้งดวง ไม่ใช่ว่าตอนนี้เออมันปนปนกันไม่มีนะ ดูดีๆนะใครคิดว่ามันปนกันบ้าง จิตขณะนี้เป็นกุศลก็เป็นกุศลจริงๆเวลาพอมันพลิกเป็นอกุศลก็เป็นอกุศลจริงๆเห็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่มันปนปนกันมันแบ่งกัน แบ่งเค้กไม่ใช่นะ จิตใจไม่ใช่แบบอะไร เป็นเค้กที่เขาจะแบ่งกัน เป็นกุศลเป็นกุศลจริงๆคือมีสติก็มีสติจริงๆเวลาเราหลงไปมันหลงไปจริงๆไปทั้งดวง จริงๆมันคือดวงนั้นขณะนั้นเป็นอกุศล แล้วดับ ดวงนั้นขณะนั้นเป็นกุศลแล้วดับ แล้วมาเป็น อกุศล แล้วก็ดับ เผลออีกเป็นกุศลใหม่แล้วก็ดับ เผลออีกเป็นอกุศลใหม่แล้วก็ดับส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ เป็นอกุศลแบบตอนนี้เหม่อลอยเฉยๆธรรมดา แล้วก็ดับ เหม่อลอยอีกพอใจ แล้วก็ดับพอใจแล้วชอบใจด้วยมีราคะมากขึ้นแล้วก็ดับ ราคะอีกปรุงแต่งอีก เกิดเกิดระดับอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มาศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้มาพบครูบาอาจารย์เนี่ยนะ จะมีแต่อย่างเงี้ย จนหลับ หลับแล้วก็อย่างเงี้ย ไม่มีอย่างนี้เลย นะไม่ใช่นางกวักนะ กุศลเกิดกุศลดับกุศลเกิดกุศลดับเนี่ยไม่ค่อยมีมีแต่อกุศลนะ อกุศลนะอกุศล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือให้มันมีอย่างนี้บ้าง คือรู้ทันว่าเมื่อกี้มันเป็นอกุศล ตัวเนี้ย ที่เราจะฝึกได้เนี่ยนะ คือมีสติรู้ทันว่าเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยวันนี้มาแปลกนะ เมื่อก่อนจะใช้กำหมัดนะ วันนี้มามีมาอย่างนี้ จิตใจเราเนี่ย โดยปกติแล้วจะส่งออกไป รู้อารมณ์ แล้วถูกอารมณ์นั้นครอบครองใจ มโนนี้อารมณ์ครอง เออ เข้าท่านะต้องมีคนสร้างละครนี้บ้างนะ มโนนี้อารมณ์ครอง ถูกครองไปแล้วคือไหลไปเลย ไม่มีสติ เวลาเห็น เห็นอะไรดีสมมติ เห็นเห็นพระก็ได้ เห็นพระก็ขาดสติได้นะใช่ไหมหรือ เห็นคน เวลา ขับรถหรือนั่งในรถ เห็น ภาพที่มันผ่านมา ใจลอยไปกับภาพที่ อยู่ข้างทางหรือตรงหน้า มันก็ลอยไป ภาพเหล่านั้นครองใจ มโนนี้อารมณ์ครอง รู้สึกไหม เป็นงั้นป่ะตอนนั่งรถมาเป็นงั้นไหม <laughs> เวลาฟังก็เช่นเดียวกันไหลไปออกไปเลย มโนนี้อารมณ์ครอง ดมนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีมั้ง มีเหมือนกันเวลานั่งในรถ มีกลิ่นออกมา <laughs> นะคน ถ้านั่งคนเดียวทนได้ <laughs> ใช่ไหมไม่เป็นไรถ้านั่งหลายๆคนก็เริ่มไขว่าไขว่า ไม่รู้เลยว่าขณะนั้นจิตใจเป็นยังไง รู้แต่ว่าใครวะ รู้สึกไหม ใครวะใครวะ มโนนี้ อารมณ์ครอง กลิ่นนั้นครองแล้วก็ใจที่มีโทสะโทสะก็ครอง ทุกครั้งที่มีความหลงทุกครั้งที่มีโทสะทุกครั้งที่มีราคะเป็นอย่างนี้ เกิดดับเกิดดับอย่างนี้ นึกออกไหม แวบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้นี้ เราหลงไปแล้วมีอย่างนี้แวบหนึ่ง แวบเดียวนะ พอรู้ตัวขึ้นมา ชอบใจ ชอบใจว่าเฮ้ยเรามีสติแล้วเป็นอย่างนี้แล้วนะ ไม่รู้ทันความชอบใจ ถ้ารู้ทันความชอบใจมีอย่างนี้แวบหนึ่งแล้วก็ดับอีก กำลังโกรธ ตอนโกรธเนี่ยนะนึกถึงหน้าคนนั้นแล้วโกรธ มโนนี้ไอ้นั่นครอง นะ ตอนนี้นะโกรธเขาอยู่นะ ใจไม่รู้เลยว่าขณะนี้ใจเป็นยังไง ไม่รู้เลยว่าขณะนี้ร่างกายเราเป็นยังไงนั่งอยู่ในท่าไหนหรือเดินอยู่หรือยืนอยู่หรือนอนอยู่ มโนนี้ไอ้นั่นครองไปแล้ว นะโกรธมันอยู่ ความโกรธครอง อารมณ์ครอง ไปเรื่อยๆคิดปรุงแต่งไปเรื่อย จนแวบหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้กูโกรธมีนี่แวบหนึ่ง รู้ทันว่าเมื่อกี้นี่กูโกรธ แล้วปกติของจิตเกิดขึ้นต้องดับ มันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไม่ได้มันก็ดับลงไป จิตดวงใหม่ ไม่พอใจ ว่าเมื่อกี้กูมีกิเลสคือความโกรธ เป็นอย่างนี้แหละ ตอนไม่พอใจเป็นอย่างนี้แล้วนะ เห็นไหมว่า สติ ทำให้จิตอยู่ๆจากเป็นอกุศลเป็นกุศลได้ แต่สติก็มีแค่นี้แหละรักษาใจไว้ได้แวบเดียว แล้วสติก็ดับไปพร้อมกับจิตดวงนั้น แต่มีผลมาก มีผลมากเพราะอะไร จากที่เราเห็นแต่หลังมืออยู่เรื่อยๆอยู่ๆมีแวบหนึ่งเป็นอย่างนี้แล้วก็ดับไป เป็นหลังมืออีกอยู่ๆรู้สึกตัวอีกแล้วแล้วก็ดับไปอยู่ๆรู้สึกตัวอีกแล้วก็ดับไปเรารู้สึกเลยว่า ชีวิตนี้มันไม่ได้มีแต่ไอ้หลังมือมืดๆอย่างนี้ มันมีแวบขาวๆมาเหมือนกันแล้วก็หายไปมีแวบขาวๆมาเหมือนกันแล้วก็หายไป ใครรู้สึกงั้นบ้าง มีรู้สึกว่าชีวิตนี้ โมหะขาดตอน ชีวิตนี้โมหะขาดตอนมีสติขึ้นมาตัดมาแวบหนึ่งรู้สึกตัว รู้สึกตัวแล้วพอใจเป็นอย่างนี้ไปแล้ว <laughs> รู้สึกตัวว่ามีกิเลสไม่พอใจเป็นอย่างนี้อีกแล้ว หน้าที่ของเราคือรู้มันต่ออีกหน่อยนึง รู้มันต่ออีกหน่อยนึงให้มันมีไอ้นี้อีกขึ้นมาอีกนะ ดูไปดูมาเราจะไม่เห็นแค่กิเลส คราวนี้เราไม่เห็นแค่กิเลสนะนะ ไอ้ตอนที่หลงไปเนี่ยมันจะไม่เฉพาะตอนที่มีกิเลสเท่านั้นนะ มันทำงานกับมันเองแล้วมันแล้วไม่มีสติรู้ตัวก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เช่น อยู่ๆมีความคิดผุดขึ้นมา ทำงานเองจิตทำงานเองเคยเป็นไหมนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ หน้านางคนนี้มันขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ หรือหน้าอีตาคนนี้มันขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้หรือภาพเหตุการณ์อันนี้โผล่ขึ้นมา ไม่ตั้งใจ มีไหม หรือภาพอันนั้นเป็น เหตุการณ์สมมุติ บางคนสมมุติเก่งเป็นนักแต่งนิยาย สมมุติจนชำนาญ เรื่องราวเนี่ยนะชำนาญแต่งไว้ไม่เสร็จเดี๋ยวมันผุดขึ้นมาใหม่ <laughs> แต่งให้แต่งต่อเป็นไหมอาตมาเป็น <laughs> เคยคิดนึกอย่างเงี้ยแล้วก็อ๋อไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันผุดขึ้นมาอีก มันล่อให้เราคิดต่อแล้วผุดขึ้นมาอีกล่อให้เราคิดต่อ ทำงานเอง ตอนที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย จะเป็นตัวที่เห็น ว่ามัน มันยังไม่เป็นกิเลสชัดเจนว่าจะเป็นโลภหรือเป็นโกรธอะไร มันแสดงความจริงขึ้นมาว่า มันทำงานเองได้ เป็นอนัตตา หรือบางที นั่งนั่งอยู่ มีเสียงดังขึ้นมา ใจไหลไป ยังไม่ทันเกิดกิเลส เห็นใจที่ไหลไปใครเคยทำได้บ้างใครเคยทันบ้าง ทันไหมทันนะมีหลายคนพยักหน้าใครไม่ทันบ้าง ใครไม่เคยเห็นจิตที่ไหลไปตามเสียงอย่างยังไม่ทันใช่ไหม ต้องลองไปนั่ง นั่งใกล้ๆใกล้ๆอะไรดี โรงเจ <laughs> นี่เขาจุดประทัดปัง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 อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ ไปนั่งสมาธิ ตอนเขากำลังจะฉลองอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาจุดพลุ อะไรเงี้ยนะ <laughs> ปึ้งปังปึ้งปัง พอดีที่สวนป่านะนะที่ศรีราชาเนี่ย เป็นที่เหมาะ ที่หนึ่งที่จะมาดูไอ้ตัวไหวตัวที่มันไหลไปอย่างเงี้ยนะ เพราะทุกครั้งที่มีเทศกาลเนี่ยเราก็พยายามจะอยู่อย่างเงียบๆ <laughs> เรานะไปอยู่พยายามอยู่อย่างเงียบๆแต่ข้างๆก็พยายามเฉลิมฉลอง ข้างๆนะมีทั้งข้างล่างและข้างบน <laughs> วัดของที่อาตมาอยู่เนี่ยนะจะอยู่ตีนเขาข้างล่างก็จะเป็นโยมข้างบนก็จะเป็นเป็นอีกวัดหนึ่งเป็นพระอีกวัดหนึ่งเอ๊ะจะพูดกระทบหรือเปล่าเนี่ย เล่าเลยไปแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าข้างล่างเขาฉลองกัน ข้างล่างก็ปุ้งปังปุ้งปัง ในขณะที่เรากำลังอยู่ในช่วงนั่งสมาธิอยู่พอดีพาโยมนั่งสมาธิ ห้ามได้ไหม ไม่ได้ โวยวายอะไรได้ไหมเขาเปลี่ยนแปลงไหมไม่ไม่เปลี่ยน ไม่มีสิทธิ์อะไร ไม่ใช่สิทธิ์ของเราห้ามไม่ได้เขาแสดงอนัตตาให้เราดู หน้าที่ของเราคืออะไรโกรธมันสาปแช่งมันใช่ป่ะ ไอ้พวกนี้มันขัดขวางเราไม่ให้เราทำสมาธิ เรากำลังทำความสงบทำบุญกุศลมันขัดขวางขอให้มันจงพินาศพินาศพินาศ ทำไหม มันขัดขวางเรานะ ไม่สมควรเหรอ จงจงพินาศฉิบหายไป <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะ รู้ทันความจริงว่าใจเราไปแล้ว ใจเราไปแล้ว รู้อย่างนี้ ปรากฏว่า ทำให้โยมได้รู้ทันจิตที่ไหลไปได้มาก บางทีโยมแหม่มอาจจะต้องมาแกล้งจุดพลุเล่นที่นี่บ้างก็ได้ <laughs> จุดประทัด แต่ตอนนี้ยังไม่ต้อง <laughs> โลกทั้งหลายรอบตัวเราเนี่ย บังคับได้บางอย่าง บังคับได้บางอย่าง จนทำให้เราเข้าใจว่าโลกนี้บังคับได้ เราสามารถใช้อำนาจสั่งโน่นสั่งนี่สั่งคนใช้ สั่ง บริวาร แต่บางคนสั่งเจ้านายก็มีนะ เคยเห็นเหมือนกันโยมบางคนเนี่ย มีภาวะผู้นำมากกว่าเจ้าของโรงงาน <laughs> ไป ไปสั่งเจ้านายให้ทำอะไรได้ สั่งได้ยิ่งอย่างนั้นนะรู้สึกมีมานะมากนะ แล้วกูเก่งกูเก่งเนี่ย แล้วรู้สึกว่ากูทำได้กูสั่งได้กูสามารถบังคับอะไรก็ได้ ทำให้เข้าใจว่า มีกูและกูเก่งนะ มีกูไม่ใช่กูแบบด้อยๆด้วยเป็นกูที่เก่งด้วย บังคับอะไรได้ แต่ธรรมชาติจะแสดงความจริงอยู่เสมอว่าบังคับไม่ได้อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น